สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ วันที่แปดกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีรายงานข่าวว่าหน่วยทรัพยากรธรรมชาติรัฐยูทาห์ประกาศว่าระดับน้ำในทะเลสาบเกรทซอลเลกซึ่งตั้งอยู่ทางตะวันตกของเมืองซอลเลกซิตี้รัฐยูทาห์แตะระดับต่ำสุดเป็นประวัติการณ์สู่ระดับ สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ฟุตหรือว่าประมาณ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เมตรซึ่งเป็นระดับน้ำที่ต่ำที่สุดในรอบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ปีโดยการบันทึกระดับน้ำต่ำสุดครั้งก่อนเพิ่งจะบันทึกไปเมื่อเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อย่างไรก็ตามเนี่ยผู้เชี่ยวชาญยังเชื่อว่าสิ่งที่เลวร้ายที่สุดยังมาไม่ถึงด้วยสภาพอากาศที่แห้งแล้งอย่างต่อเนื่องคาดว่าระดับน้ำในทะเลสาบจะลดลงอีกตลอดฤดูร้อนและกว่าจะมีน้ำเพิ่มเติมก็ต้องรอถึงต้นฤดูใบไม้ร่วงหรือว่าฤดูหนาว ทางด้านโจเอลเฟอรี่ผู้อำนวยการของหน่วยทรัพยากรธรรมชาติยูทาห์ก็บอกว่านี่ไม่ใช่สถิติที่ควรค่าแก่การทำลายและจำเป็นต้องมีการดำเนินการอย่างเร่งด่วนเพื่อช่วยปกป้องรักษาทรัพยากรที่สำคัญนี้โดยหน่วยทรัพยากรธรรมชาติกำลังทำงานร่วมกับผู้ที่ได้รับผลกระทบอีกเป็นจำนวนมาก สำหรับระดับน้ำที่ลดลงในทะเลสาบยักษ์แห่งนี้ที่ทำให้เหล่า นกเนี่ยครับที่อพยพหลายล้านตัวตกอยู่ในความเสี่ยงและยังคงคุกคามไปถึงเศรษฐกิจท้องถิ่นในทะเลสาบซึ่งมีมูลค่าประมาณ หนึ่งจุดสาม พันล้านดอลลาร์สหรัฐโดยปกติเศรษฐกิจท้องถิ่นจะมีการสกัดแร่จับไรน้ำเค็มซึ่งใช้เป็นอาหารของสัตว์น้ำและการพักผ่อนในกิจกรรมนันทนาการซึ่งกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับทะเลสาบได้ทำให้เกิดการจ้างงานประมาณ เจ็ดพันเจ็ดร้อย ตำแหน่งนอกจากนี้ในทุกๆระดับน้ำทะเลสาบที่ลดลงหนึ่งฟุตได้ทำให้พื้นที่ก้นทะเลสาบเปิดออก หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางไมล์เมื่อถูกลมพัด ฝุ่นสารหนูเจือปนและฝุ่นมลพิษที่ตกอยู่ในก้นทะเลสาบจะถูกพัดขึ้นมาทำให้คุณภาพอากาศนั้นแย่ลงการสูดดมฝุ่นอนุภาคเล็กเหล่านี้จะทำให้ปอดเสียหายและทำให้เกิดโรคทางเดินหายใจต่างๆเช่นโรคหอบหืดและโรคหลอดลมอักเสบเป็นต้นนะครับ จากวิกฤตดังกล่าวทำให้ขณะนี้ได้มีการผ่านกฎหมายที่ค้างมานานซึ่งมีวงเงินงบประมาณเนี่ย สี่สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่าเกือบ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทเพื่อฟื้นฟูและปกป้องพื้นที่ชุ่มน้ำรอบทะเลสาบและเพิ่มการไหลของน้ำในทะเลสาบด้วย ทั้งนี้ทะเลสาบเกรทซอลเลกเป็นแค่หนึ่งในแหล่งน้ำใหญ่ในสหรัฐที่เพิ่งทำลายสถิติลดต่ำสุดและทะเลสาบ ซาสตาและโอโรวิลในแคลิฟอร์เนียและทะเลสาบมีสที่คั่นระหว่างรัฐแอริโซนาและเนวาดาต่างก็แตะสถิติระดับต่ำสุดไปแล้วและคาดว่าระดับน้ำที่แห้งขอดจะทำให้เกิดการค้นพบโครงกระดูกหรือสิ่งที่ซ่อนอยู่ใต้น้ำมากขึ้นด้วย นี่เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับว่าสหรัฐนั้นในฟากฝั่งตะวันตกกำลังเจอสภาวะเรื่องของแล้งหนักนะครับทำให้น้ำในทะเลสาบนั้นลดต่ำสุดในรอบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าปีครับ